สวัสดีครับผมพบกับพี่อานะครับจาก Lead Language Center นะครับวันนี้นะฮะเราจะมาลองทำข้อสอบ Part Writing นะครับของ CU-TEP กันดูนะฮะ เรามาดูกันเลยนะครับว่าคำถามคืออะไรนะฮะนี่ฮะบนหน้าจอเลยนะครับ Yesterday Thailand vowed to remain on high alert for COVID-19 even though WHO declared the country is free from disease นะครับตรงนี้นะฮะข้อ A ก็คือ vow to นะครับเดี๋ยวมาดูคำแปลกันก่อนนะครับคำแปลของมันก็คือเมื่อวานเนี่ยนะฮะ Thailand ยืนยันนะครับประเทศไทยยืนยันว่าจะยังคงมีมาตรการเข้มงวดนะครับสำหรับ ป้องกันโรคโควิด -19 นะครับถึงแม้ว่าองค์กรอนามัยโลกนะครับ WHO declare ก็คือประกาศว่าประเทศเนี่ยไม่มีผู้ติดเชื้อแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ <laughs> ก็ ข้อ A นะครับคำว่า vow to นะครับ vow to ก็เป็นคำตอบที่ถูกหรือเปล่านะฮะตรงนี้เนี่ยถูกต้องนะครับเพราะว่า คำว่า vow ที่เติม ed แสดงว่ามันเป็นช่องที่2นะครับเราก็ต้องไปดูว่าประโยคตรงนี้เป็นอดีตหรือเปล่านะครับมันมีคำว่า yesterday ใช่ไหมแสดงว่าเป็นอดีตเพราะฉะนั้นข้อ A ถูกต้องนะครับ remain on high alert คำว่า remain on เนี่ยมันก็เป็นคำที่ collocate หรือว่าเป็นคำที่สอดคล้องกันนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับถูกต้องนะครับข้อ B นะครับตอนนี้นะครับ มาดูข้อที่3นะครับข้อ C นะครับก็คือคำว่า declare นะครับ declare ตัวนี้เติม ed เป็นคำกริยาแสดงว่าเราต้องไปดูรูปประโยคว่ามันเป็นอดีตหรือปัจจุบันนะฮะหรืออาจจะเป็นอนาคตก็ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นการ สถานการณ์เดียวกันนะครับเป็นเรื่องราวเดียวกันนะครับซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือ ต้องเป็นช่องที่2นะครับส่วนตัวที่ผิดนะครับก็ต้องเป็นตัวสุดท้ายนะฮะแต่น้องๆทราบไหมว่าตัวสุดท้ายถึงผิดนะครับคำว่า disease นะฮะ <coughs> คำว่า disease เนี่ย มันไม่มี a and the ข้างหน้านะครับมันทำให้เราไม่ทราบว่าโรคเนี่ยคือโรค ไวรัสโควิด -19 นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงนะครับคำนี้ก็เลยผิดนะถ้าเผื่อว่าจะพูดให้ถูกก็คือมันต้องบอกว่า the country is free from the disease นะครับตัว the เนี่ยมันก็จะไปบ่งบอกถึงโรคไวรัส โควิด -19 ที่เราพูดก่อนหน้านั้นนะครับถ้าไม่มีเนี่ยมันก็จะไม่ได้ให้ความหมายเดียวกันนะฮะนั่นก็คือนะครับตัวอย่างข้อสอบ Writing ของ CU-TEP ที่จะเอามาฝากน้องๆปันนะครับให้น้องๆได้ฝึกนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ